ออนเซ็นญี่ปุ่นโดนจับตาเยอะค่ะ
ออนเซ็นญี่ปุ่น
เป็นไงบ้างคะ
อืม ก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกค่ะว่า เอ่อไม่นึกว่าจะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มาก แต่ว่าก็ยอมรับอยู่แล้วในทั้งข้อที่ติชม ซึ่งส่วนใหญ่ก็อาจจะค่อนค่อนข้างไปทางตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็มันเป็นอะไรที่แต้วเชื่อว่า ไอ จี มันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัว แต่ว่าก็มีความเป็นสาธารณะด้วย ก็แต้วแต้วคิดว่าตอนนี้แต้วก็มีวุฒิภาวะพอแล้วที่ที่แต้วจะตัดสินใจทำอะไร
อ่าฮะ
แล้วแต้วก็คิดว่ามันก็เป็นตัวตัวตนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต้วเหมือนหลายคนอืม
จริงๆก่อนลงก็คือแบบว่าตัดสินใจคิดว่าแบบตัดสินใจแล้วตอนก่อนลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆเราก็รู้สึกว่าเป็นการพักผ่อนคือมันมองได้หลายมุมแล้วแต่คนมองเนอะถ้าแบบมองว่าอุ๊ยเป็นภาพแบบเปลือยอะไรอย่างเงี้ยแบบอาบน้ำแก้ผ้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้แต่ว่าถ้าอีกมุมนึงก็คือการออนเซ็นมันก็เป็นการเหมือนพักผ่อน relax คือมันไม่ใช่อยู่ที่บ้านแล้วแบบอยู่ดีๆก็ ใช่ค่ะก็เลยแต้วคิดว่ามันก็แต้วอยากจะแชร์เอ่อเหมือนกับวันว่างๆของแต้ววันที่แต้วแบบไปพักผ่อนให้กับเอ่อเพื่อนที่ติดตามหรือว่าแฟนคลับที่เขาตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนหลายคนก็แบบจับผิดเรื่องคนคนถ่ายว่าเป็นพี่ต้นหรือเปล่า
อ๋อค่ะจริงๆแล้วเป็น private onsen ค่ะก็จะเข้าไปได้ทีละคนแล้วก็แล้วก็เอากล้อง GoPro ที่เต้าติดไปสำหรับเวลาไปเล่นเอ่อสโนว์บอร์ดเราก็จะถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปถ่ายได้เพราะว่าถ้าดูจากที่ในภาพก็จะเห็นเป็นแบบเลนส์วายเลยค่ะ
อืมพอหลายคนมองไปแล้วว่าแบบพี่ต้นเป็นคนถ่ายเงี้ยพอทางฝั่งเขามีเครียดไหมคะ
ก็ไม่เครียดอะค่ะเพราะว่าก็รู้ว่าเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรค่ะ
อืม
จริงๆพอเจอ feedback แรงๆเรา นอยไหมคะ
ไม่นอยนะคะ เพราะว่าคือก็เป็นอะไรที่เราคิดว่าก็เป็นแค่ภาพภาพหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ทำให้ อืมเกิดความเสียหายกับใครทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าไม่ไม่ได้แบบกระทบจิตใจหรือว่าอะไรมากค่ะ
เห็นว่าทางผู้จัดการแล้วก็พี่สาวออกมาชี้แจงด้วย
เอ่อพี่สาวเขาก็มีชี้แจงให้สำหรับคนที่อาจจะใช้คำพูดที่มันอาจจะดูรุนแรงไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือไม่ใช่ว่าปิดหูปิดตาไม่ฟังคำวิพากษ์วิจารณ์เลยแล้วก็เราก็ยอมรับยอมรับฟังในส่วนที่มีการเตือนว่าบางทีเราจะทำอะไรก็อาจจะต้องคิดถึงน้องๆที่เขาเอ่อติดตามเราอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้กับไม่ได้ถึงกับว่าเหมือนกับ มายอมรับข้อผิดพลาดอะไรแบบว่าเอ่อขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยความ
กับพักหลังกับคนที่มองว่าเราแบบโชว์เซ็กซี่บ่อยขึ้นอย่างไปออกรายการล่าสุดชุดก็อาจจะว่าผิวนิดนึง
ดีมากขึ้น
อ๋อค่ะจริงๆแล้วอาจจะเป็นที่เราไม่ได้ fitting ให้มันดีก่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะแบบดูโป๊ไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ตรงนั้นก็จะต้องเป็นบทเรียนให้เราแบบได้ระวังมากขึ้นในการที่จะแต่งตัวไปงานในครั้งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนก็มองว่าต้าจะฉีกลุคไปเซ็กซี่เลยไหมคะหลัง
ไม่หรอกค่ะคือจริงๆแล้วเต้าว่าคนเราเนี่ยก็มีหลายมุมเนอะบางทีผู้หญิงเราก็อยากจะแต่งเซ็กซี่บ้างวันก็อยากจะแบบเปรี้ยวบ้างเท่บ้างมันก็มีหลายมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออย่าไปจำกัดความว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเซ็กซี่หรืออะไรอะไรแบบนี้เลยดีกว่า
ส่วนตัวส่วนตัว
อย่างคนรอบข้างมีคนพูดไหมคะว่าเซ็กซี่ขึ้นหรืออะไรขึ้น
เออไม่นะคะก็ก็ก็ไม่มีค่ะ
ส่วนตัวเราชอบแบบไหนมากกว่ากันแต๊ก
จริงๆแต้วชอบในความที่มันไม่น่าเบื่อค่ะหมายถึงว่าเราได้ทำอะไรหลาย
อืม
ๆ แบบได้อย่างตัวแต้วเองเวลาแต้วแต่งตัวแต้วก็ไม่ได้แบบโอ้โหต้องเรียบร้อยตลอดเวลาหรือว่าเซ็กซี่ตลอดเวลาเราก็จะสลับกันบ้างบางทีแต่งตัวเอ่อโชว์มากไปแล้วเราก็อยากจะแต่งเรียบร้อยบ้างก็มีเปลี่ยนไปแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่เอ่อความต้องการของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนก็มองว่าที่แต้วมีความมั่นใจในการแต่งตัวมากขึ้นเพราะหลายคนก็บอกว่าเราย่องไปเสริมอึมาอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะ ส่วนเรา
อ๋อค่ะ
เรามีมากกว่าเดิม
จริงๆแล้วไม่หรอกค่ะจริงๆก็คือมีการเราก็ใช้ตัวช่วยอย่างที่บอกไปค่ะก็เลยทำให้แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยมีความมั่นใจมากขึ้น
อืม ไม่มีไม่
อย่างเวลาแต่งตัว
ไม่มีคิดจะไปทำ
เออ
เซ็กซี่มากขึ้นอืม
อะไรไหม
อืม
เออตอนแรกก็คิดอย่างที่บอกแต่ว่าก็คิดไปคิดมาแล้วก็ยยังอย่าพึ่งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหลาย เออ คือหลายคนไม่เชื่อว่าแต้วยังไม่ได้ทำมา
เออ
อ๋อหลายหลายคนคิดว่า
เออไม่เชื่อเลยเขา
ใช่ ว่ามันมีแบบ
อ๋อก็ ก็จริงๆก็แล้วแต่เราเราก็ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงอะนะคะใช่ค่ะก็ต้องแล้ว
เออ เออ แต่ยืนยันว่ายังไม่ได้ไปทำมาจริง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ก็มีคิดคิดบ้าง
ก็คิดค่ะ <chuckles> ค่ะ
ๆเออ
พี่ต้าอย่างเวลาเซ็กซี่ขึ้นเนี่ยพี่ต้นห่วงหึงอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะเวลา
เออ
ไม่นะคะไม่เขาก็รู้ว่าเป็นงานอะไรอย่าง
มีภาพ
อืม
เงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อย่างต้นเขาคอยมาดูว่าเราไหมครับเวลาเราแต่งตัวเราเคยมีมาเม้นมาอะไร
ไม่เลยค่ะเขาไม่ได้เขาไม่ได้แบบเอ่อมาเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรตรงนี้เลย
อืม
อืมเคยมีห้ามหรือมี
ใช่
limit ไหมว่าห้ามเกินเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะค่ะคือถ้าคนที่จะ limit แต่ว่าน่าจะเป็นพ่อกับแม่มากกว่าพี่ต้นเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็เกิดจาก คุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ดูน่าเกลียดหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ซัมเมอร์นี้จะมีแฟชั่นเซตพิเศษไหมคะแต้วซัมเมอร์นี้
ไม่มีค่ะโอ้โหไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อะอย่างช่วงหลังโดนข่าวแบบแง่ลบมาเยอะพี่ต้นเขาว่าไงบ้างเรื่องเซ็กซี่ของเรา
ค่ะ เอ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะก็ก็เขารู้ว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้รู้ไม่ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องฉีกไปลุคเซ็กซี่หรือว่ามันมากไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้ว่าเราเป็นยังไงจริงๆแล้วเราก็แบบ เซอร์เซอร์ แมนแมนคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนคลับเหรอคะแต้วบางคนก็ติดลุคเราเซ็กเอ้ยเรียบร้อยมาตั้งแต่ต้นเราต้องพูดคุยกับเขาชี้แจงไหมคะ
อ๋อ จริงๆก็ไม่ได้ชี้แจงอะไรนะคะถ้า แฟนคลับจริงๆจะรู้เลยว่าแต้วแบบไม่ได้เป็นคนแบบเรียบร้อย ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขาก็รู้ว่าเราเป็นยังไงว่าเราแบบเออโกโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> ค่ะ
โอเค